ตูม โอ้โห ครับ
แซลมอน4ชิ้นค่ะ
โอ้กี่ชิ้นนะ
4ชิ้นจ้ะ
ราคาเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ คนกินนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับแซลมอน4ชิ้นนะครับ
โทรหาคุณเกตจ้ะ
โอ้โหเจ๊หนึ่ง โอ้โห มันไม่เห็นอะไรแล้วนะเจ๊หนึ่งเห็นแต่แซลมอน
เรียบร้อยค่ะ จ้ะ ก็จะเป็นเมนูหมึกไข่นะคะม่อนกั้งสุกนะคะไข่แดงเค็มกุ้งสุกพิเศษค่ะแล้วก็แซลมอนพิเศษนะจ๊ะ4ชิ้นจ้าเมนูต่อไปจ้ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้มาบุกถึงหลังร้านเลยนะ สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่บอก FC เจ๊หนึ่งเลยนะ ดูบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ทุกวัน โอ้ ขอบคุณนะครับจ้ะ
ไม่ห้ามข้ามโฆษณานะ
ตอนนี้ก็เริ่ม ยังไม่เริ่มยำนะเจ๊หนึ่งนะแต่ว่าใกล้จะเปิดแล้วนะครับ อย่างนี้เลย สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ใกล้จะถึงเวลายำแล้วนะครับแต่เราให้ลูกค้าเปิดรับบัตรคิวก่อนนะครับ
ที่มาก่อนแล้วน้องให้คิวเขาไว้แล้วพอจดเสร็จแล้วก็มาแม็ก จ้ะ
นี่เขามาก่อนนะ
แล้วก็ไอคิว 3ก็ของเราอันนั้นนะ
มาตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านเลยนะพี่เนาะ
ที่เราจดไว้นะไม่แม็ก5ก็ได้แต่ว่าจริงๆเขาก็จะมาเร็วแต่เราแยกน้ำไง
อ๋อแยกน้ำไม่สามมาด้วย ว่าไง
น้องก็แม็ก2แผ่นไปเลยไม่ต้องดึงออก นอกจากว่าลูกค้าที่ว่าไม่ได้นั่นอันนี้แม็กเลย
สักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องมารับบัตรคิวนะจ๊ะ
จ้ามาด้านหลังอ้อมมาทางนี้เลยทางนี้จะติดร้านค้า
ตอนนี้ก็จัดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ
ไข่ปลาไม่มีของค่ะกับกั้งสุกแล้วก็ปูม้าสุกนะคะ3อย่างวันนี้ที่ไม่มีวัตถุดิบนะคะ
นี่เมนูแรกอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
จากกับเมนู ไข่ปูหมึกไข่ไข่แมงดานะคะไข่แดงเค็มกุ้งสุกค่ะ มาดูหมึกไข่กันจ้า หมึกไข่
แล้วก็ไข่แดงนะครับนี่
ไข่แดงเค็ม
ต่อไปนะครับ
ไข่แมงดาจ้า ไข่ปูจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนู หมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดากุ้งสุกไข่แดงเค็มค่ะ จ้า
เมนูต่อไปจ้า
ไข่ปูม่อนหมึกไข่กุ้งสดค่ะ
ใหญ่แล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่ล้าลืมไปว่าไม่ล้า
ไม่ปลาร้า บางคนบอกว่าใส่น้ำตาลคงจะหวานแน่ๆเลยเจ๊หนึ่ง
ไม่หวานค่ะมันจะตวงตามวัตถุดิบเราตวงตามมาตรฐานของเราจ้ะ อยากรู้ว่าหวานไม่หวานต้องมาลองชิมเองนะคะ
<laughs> นี่
พูดอย่างเดียวไม่ได้ชิมค่ะต้องมาซื้อนะคะ
ต้องมาลองชิมนะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะสิบตาว่าไม่เท่ากับปากได้ชิมนะอันเนี้ย
<laughs>
มาทานได้เลย หวานไม่หวานบอกได้ค่ะกลัวหวานก็บอกหวานน้อย แต่ถ้าไม่หวานจะไม่ใส่น้ำตาลให้เลยนะคะ
เหมือนลูกค้าที่บอกว่าเอาไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลยเจ๊หนึ่ง
ก็ไม่ใส่พริกเลยค่ะไม่เผ็ด แต่ผลสุดท้ายคือเผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อย
นี่ผักรวม จ้า จ้าต่อด้วยไข่ปูนะคะ
ไข่ปูนะครับ
ไข่ปูจ้า ต่อด้วยแซลมอนนะคะ
ต่อด้วยแซลมอน
จ้า ค่ะเรียบร้อยค่ะ
บวบ
กับ ม่อนหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสดค่ะ แต่เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า อันนี้จะเป็นเมนูกั้งสุกนะคะผลไม้รวมนะคะ ไม่ล้าไข่แดงเค็มจ้า
กั้งสุกชุดละกี่บาทจ๊ะเจ๊หนึ่ง
ชุดละ250ค่ะ เนื้อรสชาติจะหวานๆนะคะเหมือนเนื้อปูสุกเลย
กั้งเนื้อไม่ได้เหมือนกุ้งนะเจ๊หนึ่งเหมือนปูนะครับ
ใช่ค่ะเนื้อเหมือนปูค่ะ ตัวเหมือนตั๊กแตนต่อยมวย
<laughs>
<laughs> ผลไม้รวมนะคะ
ใส่ผักอะไรเจ๊หนึ่ง
ผลไม้รวมจ้า แต่ขอไหลบัวด้วย ขอมะม่วงด้วยเราให้ทุกอย่างเลย ได้ไปเลยค่ะ เฮียวโคเฮียวโค
เคียวโฮ ใส่มัดคัสใช่ไหม
จ้าแล้วก็
กิมสัน
ครีมสันค่ะ เราจะมี3สายพันธุ์ที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ นอกจากว่าไอ้ตัวนี้ไม่มีสีดำเราก็ไปเอาแม่มดมาบ้างอะไรบ้างแต่แม่มดหายากแต่ช่วงนี้แพงค่ะ ก็แพงแหละแต่ถ้ามีให้ก็ใช้อยู่ จ้า
น่าทานมากเลยเจ๊หนึ่ง พอขึ้นกล้องแล้วน่าทานมาก
กั้ง กั้งน่ากินมากนี่เราไม่ตัดเลยนะให้ลูกค้าทานเป็นตัวๆเลย จ้าเรียบร้อย
ไข่แดงนี่ตกพริกป่นมาไป
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนู กั้งสุกนะคะไข่แดงเค็มผลไม้รวมจ้า จ้าเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
กั้งสุกนะคะไข่แดงหมึกไข่ กุ้งสุกค่ะ นี่เลย แล้วก็กั้งสุก
หมึกไข่แล้วนะครับต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง จะเป็นกั้งสุกนะครับ
กั้งสุก ต่อด้วยกุ้งสุกพิเศษ กุ้งสุกพิเศษ ครับ ไม่ล้าเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยเหรอเจ๊หนึ่ง
จะเผ็ดน้อยค่ะ
แทบจะไม่เห็นสีพริกเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณแม่บอกขอเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยยังแก้ได้นะยังไม่ใส่พริกเพิ่มได้นะ
ๆใช่จ้ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้ได้นะครับ ถ้าใครรอไม่ไหวก็สามารถโทร cancel ได้นะเจ๊หนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ขอให้โทรมานะครับ ต้องบอกว่าน้ำยำเราทำหม้อต่อหม้อเจ๊หนึ่งเนาะคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็สามารถสั่งเผ็ดน้อยได้ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
รสชาติได้ตามใจปากอะค่ะวัตถุดิบก็เหมือนกันลูกค้าสามารถสั่งเมนูเองได้หมดอะค่ะว่าเราจะอะไรบวกอะไรนะคะหน้าร้านเราจะมีราคาแจ้งไว้เรียบร้อยนะคะ
แม้กระทั่งผักเราสามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยเนาะ
ใช่ แต่รบกวนลูกค้ามานิดนึงนะคะอ่านเมนูให้ละเอียดก่อนจดนะคะอ่านราคาอ่านอะไรก่อนนะคะ
ใส่ผลไม้รวมได้เจ๊หนึ่ง
อันนี้ลูกค้าขอเป็นผลไม้รวมจ้า
ตูม โอ้โห อลังมากเลยเจ๊หนึ่งเอ้ย เขาเรียกตามใจปากครับแต่แล้วแต่ลูกค้าที่จะใส่ได้เลยครับ ใช่ ใส่อะไรต่อไปครับเจ๊หนึ่ง แซลมอนนะครับต่อไปนะครับ
แซลมอน4ชิ้นค่ะ
โอ้กี่ชิ้นนะ
4ชิ้นจ้ะ
เบิ้ลแซลมอน4ชิ้นนะครับเจ๊หนึ่ง ราคาเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ คนกินนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับแซลมอน4ชิ้นนะครับ
จ่าโทรได้เลยนะของพี่เกดนะ ชื่ออะไรคะแจ้งชื่อได้เลยค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับว่าจะทานอะไร
จะได้เช็คชื่อให้โทรหาคุณเกดค่ะ
โอ้โหเจ๊หนึ่ง อันนี้กล่องยกร้านเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
400 400นะเฮ้ย 4,000 ใช่ไหม
4,000 ค่ะไซส์ 4,000 ml ค่ะ
ไซส์ 4,000 ml นะครับ โอ้โห มันไม่เห็นอะไรแล้วนะเจ๊หนึ่งเห็นแต่แซลมอน โอ้โห อือหือ
เรียบร้อยค่ะ จ้ะ ก็จะเป็นเมนูหมึกไข่นะคะม่อนกั้งสุกนะคะไข่แดงเค็มกุ้งสุกพิเศษค่ะแล้วก็แซลมอนพิเศษนะจ๊ะ4ชิ้นจ้าเมนูต่อไปจ้ะ
ต่อไปกันเลยนะครับ
จ้ะ ไม่ได้ลืมเขาเพิ่มไง
ยังไม่หมดเหรอเจ๊หนึ่ง
เพิ่มอีกค่ะลูกค้าขอ
เพิ่มอีกโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมูยอกุ้งสุกนะคะไข่แดงเค็มจ้า
หมูยอกุ้งสุกไข่แดงเค็ม
เลือกวัตถุดิบได้เลยนะคะ ตามที่มีนะวันนี้จะไม่มีไข่ปลาอย่างเดียวจ้ะ
ประมาณ50นาทีนะครับเขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้นะครับแล้วค่อยเดินกลับมาเอา หรือจดไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาไงวนกลับมาถ้ายังไม่ได้ก็สามารถ cancel ได้นะครับ
ใช่
จ้า
แม่คิวเท่าไหร่
ที่10ครับ
ต้องมาจดหน้าร้านนะคะลูกค้าต้องดูวัตถุดิบหน้าร้านแล้วก็จดหน้าร้านไหมอ่ะ ใช่ค่ะ พอลูกค้าจดเสร็จแล้วลูกค้าก็เดินเที่ยวได้เลยค่ะ 3 ทุ่มค่ะ
สามทุ่มครึ่ง วันนี้สามทุ่มครึ่งจ้ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมูยอไข่แดงเค็มจ้ะ
หนูเห็นมีแมลงทอด
จ้ะ
ไม่ใกล้ค่ะ
จ้ะเมนูต่อไปจ้า
จดออเดอร์ไว้ก่อน
เมนูต่อไปกันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
กับเมนูนะคะแซลมอนพิเศษกุ้งสดนะคะ กุ้งสุกกั้งสุก
โอ้โห
แล้วก็หมูยอนะคะหมึกไข่
ยังไม่หมด
ไข่ปู ไข่แมงดา ไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
โอ้โห หนึ่งลมหายใจนะ ชื่อยำเนี่ย
ตามใจปาก
ให้เจ๊หนึ่งท่องใหม่เนี่ยเจ๊หนึ่งยังจำชื่อเมนูไม่ได้นะเจ๊หนึ่ง
ไม่ได้ต้องอ่านค่ะ ต้องอ่าน ท่องไม่ได้ จ้ะ
จริงๆนะลูกค้าเขาเหมือนเขาแข่งกันสั่งนะเจ๊หนึ่ง ไม่ยอมกันเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะวันนี้ จัดเต็ม
แต่ละคนเนี่ยไม่ยอมจริงๆเลยนะครับ
จ้ะเงินเดือนทั้งเดือนหมดวันนี้แหละ
อ๋อเงินเดือนออกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้นเดือนออกแล้วมากินยำ
แต่ละเมนู 600-700 600-700เนี่ย
<laughs> กินยำ หมูยอหมึกไข่
ทำคิวให้อยู่แม่หนึ่ง
13
ของเฮ้ยขอ23แล้วเหรออีก10คิวอ่ะประมาณเท่าไหร่40
ไม่ ประมาณ30นาทีได้ครับ ประมาณนะจ๊ะ <laughs> ว่าบางเมนูนะครับอาจจะมี2เมนู3เมนูนะครับ คือมาเจ๊หนึ่งอ่ะคือเอาง่ายๆต้องเผื่อเวลามาด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ แต่ว่าถ้าวันธรรมดานะครับคนจะไม่ค่อยเยอะนะครับลูกค้าถ้าศุกร์เสาร์ต้องจำใจยอมรับนะครับจะช้านิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่อยากเยอะก็มาวันธรรมดาก็ได้นะครับ 1 ชั่วโมงครับ เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้ครับแล้วก็ไปเดินเล่นได้จ้า
คมมาก ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็ม ต่อด้วยไข่ปูไข่แมงดา ต่อด้วยไข่ปู
ต่อด้วยนะครับ
ไข่แมงดา
สั่งโหดเหมือนโกรธแม่ค้านะครับ
ไม่ยกร้านก็ได้แต่ใส่ทุกอย่างที่อยากกินค่ะ
โอ้โหเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะม่อนพิเศษกุ้งทูโทนนะคะกั้งสุกหมูยอหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ จ้า
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้าเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูปูม้ากุ้งสุกหมึกไข่แซลมอนค่ะ17แล้ว17แล้วเดี๋ยว18แล้ว เดี๋ยวสิใจเย็นสิ เออรอก่อนสิใจเย็นยังไงก็ได้เสียตังค์
ของงบได้ไหมแบบมีแค่600 500อย่างเงี้ย
เออ
จัดได้ครับเจ๊หนึ่งจัดให้ได้นะครับ
บอกได้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไป
<laughs>
<laughs>
เกินนะ
บอกได้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ หมายถึงของอ่ะบางทีมันอยู่ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยบางทีเจ๊ก็ไม่ได้แบ่งไง
เด็กๆไม่กินปลาร้าหรอ กินแต่ว่าบังคับแม่
แต่ผมสงสารน้องคนหนึ่งที่เขาเก็บตังค์ในกระปุกมาเจ๊หนึ่ง
จ้า
มากินยำเราอะ
นี่เลย
<laughs>
กุ้งสุกหมึกไข่
น้องเขาบอกไงนะเจ๊หนึ่งเขาแงะตังค์จากกระปุกมาเหรอ
เขาเก็บค่ะ1 เดือนทานครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โห
จีบสาวยังนานกว่านี้เลยลูกไม่ต้องซีเรียส
แค่1 ชั่วโมงจิ๊บๆนะ
โอ้ น้องคิดเลยลูก จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสุกหมึกไข่แซลมอนค่ะ จ้า เรียบร้อยกับเมนูต่อไปจ้า
ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกนะคะไข่ปูกั้งสุกหมูยอจ้ะ
ผมบอกทุกครั้งเลยว่าร้านเราเริ่มต้นตั้งแต่70 บาทนะเจ๊หนึ่งนะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครสั่งกันนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
จ้ะ คือมาประจวบต้องเสียตังค์ร้านเจ๊หนึ่งก่อนใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะอันนี้กุ้งสุก
ถึงจะผ่านไปได้นะครับ
หมูยอไข่ปูกั้งสุก เผ็ดปกติเหรอจ๊ะ เผ็ดมากเหรอ
โอ้ยสีได้เลยเจ๊หนึ่งเอ้ย กล้อง iPhone มันจะไม่หลอกนะคือสีแบบ จี๊ดจ๊าดมากอ่ะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ ถ้าใครจะมานะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับวันธรรมดานะครับ แต่ถ้าศุกร์เสาร์ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ยังไม่หมดนะครับ
เห็นไหมจะเอา5ชิ้นดูสิ4ชิ้นก็เต็มหม้อแล้ว <laughs>
แซลมอนหมึกไข่ไข่แดง
จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูกั้งสุกนะคะหมูยอหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ จ้า แดงนี่ไม่ได้แดงหรอกนะแดงจริงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ กับเมนูกั้งสุกนะครับไข่ปูม้า ไข่ปู <laughs> เดี๋ยวนะไข่ปูไข่แมงดากั้งสุกหมูยอจ้า
เดี๋ยวค่อยคุยนะกูยุ่งอยู่ ยุ่งตอนกินนะ
อุ้ย โมโหเนาะ <laughs> คุณมุกน่าจะเสร็จแล้วนะแยก
จดได้เลยนะครับหน้าร้านนะ
คุณมุกมีอยู่นั่นไง
มียำหมึกไข่สองแล้วก็ยำ
นั่นแหละ300อ่ะทั้งหมดอ่ะเอ้ยเท่าไหร่วะ
จดได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องไปรับคิวหน้าร้านนะครับ
450
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับคุณลูกค้า
ใช่จ้ะ
เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมารับนะครับ ก่อนยำเดี๋ยวเราโทรไปนะครับ มันมีคิวอยู่เยอะมากเลยตอนนี้ เนี่ย
ของเราไม่เกิน500ถ้วน <laughs> กำหนด500ไง350 400 500พอดีเลยที่รักเอ้ย
คือลูกค้าฟิกมาได้นะครับ
เปล่าเขาคำนวณของเขาเองแหละมันน่าจะแต่กินก็เกิน50
อ๋อ
บาทแต่เบื่อกุ้งสุกแล้วอะเนาะกินบ่อยกินทุกวัน
ถ้ามีกุ้งก็คือ550
เออใช่จ้ะ จะได้เท่ากันเอาไหม
ได้เอาไป
โอ้กลัวน้อยหน้าเขาเนาะ โอ้น่าคิดเองเลย
550นะคะ
แซวเล่นลูกค้าก็บอกว่าเอาเพิ่ม
กินสองคนเองนะ
ดูสองคนเนี่ยสองคน จ้า
คุณพูนมีสั่งด้วย
แหมทีพริก
มีสั่งด้วย
ทีพริกนะเอาน้อยๆน้อยๆพริกน่ะชอบเราอ่ะแถม
น้อยๆน้อยๆใช่ไหม
จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูไข่ปูกั้งสุกไข่แมงดาหมูยอกุ้งสุกค่ะ
ผักสองครั้งผักสองครั้ง
<laughs> แพงนะเนี่ยจ้าเรียบร้อยจ้าใช่ช่วงนี้แพงมันมีขึ้นมีลงอ่ะขึ้นขึ้นลงลงทุกวันจ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับปูม้ากุ้งสดนะคะแซลมอนจ้ะ
ปูม้า แซลมอนนะครับ
ไม่ล้า ข้าวโพดไหลบัว
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปกดกันด้วยนะครับ จะได้100,000 ซับไวๆนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าคนที่มาไกลจากต่างจังหวัดนะครับว่า ถ้าคิวนานนะครับ
ไหนว่าจะไม่มาไงวันศุกร์เสาร์
ถ้าคิวนานนะครับเราสามารถจดเขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้นะครับแล้วลูกค้าก็ไปเดินเล่นได้เลยนะครับ
จ้าต่อด้วยแซลมอนชิ้นสุดท้ายเลยค่ะกับปูม้ากุ้งสดแซลมอนจ้า ฉ่ำๆลูกเต๋าไปเลยเรียบร้อยค่ะ จ้าเรียบร้อยนะคะ กับเมนูปูม้ากุ้งสดแซลมอนจ้า
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ไข่ปูหมึกไข่ กุ้งสดหมึกไข่ไม่ลาไม่ลาข้าวโพดมะม่วงจ้าโทรตามคุณแจ็คเลยคุณแจ็คอยู่ไหมคะ22จ้า